สวัสดีครับวิดีโอชุดนี้นะครับจะเป็นการแนะนำขั้นตอนการเพิ่มยอดเงินลงทุน ในพอร์ตของ Copy Trade ขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยเข้าล็อกอินสู่เว็บไซต์ของเพื่อนสมาชิกในระบบของสมาชิก XM นะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บล็อกอินนะครับเว็บสมาชิกล็อกอินเนี่ยของ XM แล้วเนี่ยให้เราทำการกรอก อีเมล password ของเราเสร็จแล้วเราทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบ เมื่อเราล็อกอินเข้าสู่ระบบพื้นที่สมาชิกของ XM เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้เราไปที่เมนูทางด้านซ้าย ซึ่งจะเป็นเมนูที่เขียนว่า Copy Trading เราจะสังเกตเห็นใน ตัวอย่างนี้นะครับว่าเราจะมียอดบัญชีของเราเนี่ยอยู่ที่ 10,000 เหรียญ นะครับทีนี้ขั้นตอนต่อมานะครับให้เราไปที่เมนูของ พอร์ตลงทุน เราจะเห็นนะครับว่าในหน้าพอร์ตลงทุนของเรานั้น เราจะ Copy Master นะครับคุณ Go First ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 3,000 เหรียญ เราต้องการที่จะเพิ่มยอดนะครับ จาก 3,000 เหรียญเนี่ยเป็น 4,000 เหรียญเนี่ยเราสามารถที่จะเพิ่มยอดตรงนี้ได้หรือจะเพิ่มยอดจาก 3,000 เหรียญเป็น 10,000 เหรียญตามยอดบัญชีเต็มเลยก็ได้เช่นเดียวกัน อย่างในตัวอย่างนี้เราจะเห็นนะครับว่า จำนวนเงินลงทุนเราที่ 3,000 เหรียญ Master สามารถ ทำกำไรให้เราได้ถึง 113 เหรียญ ที่เราต้องการที่จะเพิ่มยอดเงินลงทุนเหล่านั้น ให้เราทำการนะครับ คลิก ไปที่ตัวของ Master ตรงๆนะครับที่ชื่อกลยุทธ์ เมื่อเราคลิกเข้าไปแล้วระบบตัวเว็บไซต์นั้นจะพาเรามาที่หน้าเพิ่มการลงทุน เราสังเกตตรงคำว่าการตั้งค่าของกลยุทธ์ จะมีคำว่าเพิ่มจำนวนเงินลงทุน เราคลิกไปตรงคำว่าเพิ่มจำนวนลงทุนนะครับและจะมี pop-up หน้าต่างขึ้นมาอีกหนึ่ง pop-up ให้เราใส่ยอดจำนวนเงินที่เราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ ในตัวอย่างนี้ เราจะเพิ่มไปเป็น 4,000 เหรียญ เมื่อเราเพิ่มยอด 4,000 เหรียญเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการยืนยัน และอัปเดต เมื่อเราทำการยืนยันและอัปเดตแล้วนะครับยอดเงินลงทุนของเรานั้นจาก 3,000 เหรียญจะกลายเป็น 4,000 เหรียญทันทีทำให้เรานั้นมียอด Copy ที่ทำกำไรได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง นี่คือขั้นตอนในการเพิ่มยอดเงินลงทุนในระบบของ Copy Trade ถ้าเพื่อนสมาชิกท่านใดติดขัดปัญหา ในขั้นตอนต่างๆ สามารถที่จะติดต่อทางสถาบัน Forex Modern ของเราได้โดยตรง หรือสามารถที่จะติดต่อฝ่ายทางแอดมินเพื่อสอบถามปัญหาต่างๆของเราได้โดยตรงเช่นเดียวกันตามที่ได้แสดงอยู่ตอนนี้นะครับ